สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะจะมาทำคลิปพิเศษนะคะ เป็นการดูดวงงานเงินความรักประจำปี 2564 นะคะ ให้กับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ใครที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในปี 64 นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับตัวของเราบ้างนะ สำหรับการดูดวงตรงนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไป ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ บางคนคอมเมนต์ถามมาจะอย่างนู้นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ไม่สามารถตอบได้นะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าเชื่อทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของ ดวงนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับดวงโดยรวมของคนเกิดวันอังคาร ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็น1ถ้วยค่ะ 10 เหรียญ ความรักมาเต็ม 6 เหรียญค่ะ 3 ไม้เท้าค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย 4 ไม้เท้า The Moon นะคะ Magician ค่ะ 3 เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ราชาไม้เท้าค่ะ 4 ดาบนะคะ และราชินีเหรียญค่ะ เงินมาเยอะเลยนะคะ <laughs> งานเงินของชาววันอังคารนะคะมาดูใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของ1ถ้วยค่ะ เป็นพลังงานของการ ตกหลุมรักนะคะ ตกหลุมรักหรือว่าชื่นชอบมี passion ในการทำอะไรบางอย่างที่คุณชอบมากๆนะคะ อยากทำในสิ่งนั้นนะคะ ให้มันประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์ขอดูว่าขึ้นมากับอะไร movement นะคะ เหมือนกับว่าชีวิตคุณเนี่ยมันจะต้องเคลื่อนไปข้างหน้า มันจะมีความก้าวหน้านะคะ มันจะไม่หยุดอยู่กับที่อีกต่อไปแล้วนะคะ หรือว่าคุณจะเจอกับอะไรที่คุณทำให้คุณมี passion ในเรื่องนั้นๆนะ แล้วมันทำให้คุณขับเคลื่อนมีแรงบันดาลใจ อยากที่จะทำมันให้สำเร็จนะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมกราเลยนะคะ <laughs> อาจจะมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจอะไรอยากที่จะทำอะไรบางอย่างที่คุณชื่นชอบคลั่งไคล้นะคะ อาจจะทำเป็นอาชีพที่2เป็นงานอดิเรกหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือในหนึ่งนะคะเป็นความรักนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคนที่แบบพบรักกันความรักสุขงอมอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานนะในช่วงมกรากุมภาในช่วงต้นปีเลยก็ได้ นะคะ หรือมีโอกาสได้รับสินสอดทองมั่นจากคู่สมรส <laughs> นะคะอาจารย์ให้3เดือนเลยนะมกราถึงมีนามีเกณฑ์แบบที่ คนมีคู่นะคนที่รักกันนะมีเกณฑ์จะได้แต่งงานกันนะคะ ส่วนในเรื่องการงานนะเป็น10เหรียญอาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณทำเป็นธุรกิจเดียวกับครอบครัวหรือเปล่านะคะแต่ว่าธุรกิจของคุณถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะมีรายได้เข้ามาแล้วคุณก็ได้แบ่งปันด้วยช่วยเหลือด้วยเอาไปทำบุญให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะหรือให้โบนัสกับลูกน้องหรือคนที่ช่วยเหลือเรื่องงานของคุณนะคะและโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวไปข้างหน้านะคะคนที่รับราชการมีโอกาสที่จะมองหาตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นนะคะแต่ตำแหน่งที่ใหญ่โตอาจจะต้องแลกมากับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะไปสู่ที่ใหม่ นะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะแบบลักษณะ กำลังคิดจะขยายธุรกิจหรือกำลังคิดที่จะหาลูกค้าเพิ่มเป็นลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลลูกค้าจากต่างประเทศก็ได้นะคะ ด้านความรักคนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะพบรักในโลกออนไลน์พบรักกับชาวต่างชาตินะมีเกณฑ์ของความคิดถึงกันอยู่ห่างไกลกันตรงนี้นะคะหรือคนที่อยู่ไกลตัวเรานะ คนที่คิดจะขยายธุรกิจนะอาจารย์รู้สึกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เปิดธุรกิจนะคะในช่วงเดือนประมาณเมษาพฤษภานะคะมีโอกาสที่คุณจะขยายในเรื่องการงานนะหรือใครที่คิดจะไปเรียนต่อนะจะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะหรือได้เดินทางไปเรียนต่อใน ต่างประเทศหรือในอะไรที่คุณอยากจะได้ไปนะคะตรงนี้นะมีเรื่องราวดีๆกันย้ายบ้านใหม่นะคะการเปิดธุรกิจใหม่นะหรืออะไรก็ได้นะคะตรงนี้เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะจะเกิดกับคุณนะความสำเร็จเกิดคุณตั้งแต่ช่วงเดือน กุมภานะกุมภามีนานะหรือว่า เมษาก็ยังมีนะแต่เป็นลักษณะเป็นข่าวมากกว่าแต่ว่า พฤษภานี่คือแบบเป็นการลงมือทำเลยนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างนะคะเป็นคำดูถูกคำแบบเขาเรียกว่าคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์คนบางคนทำให้คุณคิดมากนะคะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งไม่ลงรอยกันนะคะหรือมีเรื่องราวอะไรที่อาจจะเข้ามาทำให้งานของคุณหรือตัวคุณเนี่ยนะคะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะแต่ว่ามันจะเข้ามาแค่ช่วงสั้นๆนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะแต่ในช่วงกรกฎาเนี่ยคุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้หมดเลยนะคะหรือคนที่มีคู่ถ้าเป็นลักษณะที่แบบ เหมือน จะมีคนเข้ามาข้องเกี่ยวกับคู่ของคุณนะคะคุณจะสามารถจัดการได้นะคุณเป็นเมจิกเชียนเข้ามาจัดการแก้ปัญหาตรงนี้แยกเขาให้ห่างไกลหรืออะไรออกจากกันได้นะคะแล้วดึงให้แฟนของคุณเนี่ยกลับมาอยู่ในแบบลักษณะเหมือนอยู่ในการควบคุมของคุณได้นะเพราะว่าไพ่ของเมจิกเชียนเป็นคนที่คุมในเรื่องของธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟนะคุณมีความสามารถในการพลิกแพลงแก้ไขปัญหานะ หรือว่าสร้างสรรค์ผลงานอะไรที่มันแบบเป็นที่น่าจับตามองนะคะ โดยเฉพาะงานอะไรที่เป็นความสามารถส่วนตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะทางของตัวคุณของธุรกิจของคุณนะคะ จะไปได้ดีนะคะ มียอดขายเข้ามาปังๆนะ ในปีหน้าปี 64 นะคะ อาจารย์ว่าคนที่เกิดวันอังคารนะ ทำบุญมาดีนะ เรื่องการเงินเนี่ยเข้ามาปังๆมากๆนะคะ ตรงนี้นะ การเงินค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีเด็กถือเหรียญเข้ามานะคะ มีลู่ทางติดต่อกับลูกค้า มีฐานลูกค้าใหม่ๆนะคะ มีโอกาสทำเงินเงินไหลเข้ามานะ แล้วตัวคุณก็มีความสามารถในการบริหารจัดการนะคะ ในการที่จะขยายธุรกิจตรงนี้เนี่ย ให้มันแบบก้าวหน้าเติบโตไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมาได้พักช่วง <laughs> ปลายปีนะ ช่วงพฤศจิกานะ เหนื่อยเหลือเกินนะ ทำงานหนักนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่พัก ช่วงที่เหนื่อยๆ แบบทำงานมาเยอะอยู่กับตัวเองบ้าง บางคนไปปฏิบัติธรรมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงที่พักหรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เหมือนแบบรอผลน่ะ สิ่งที่คุณทำมันอยู่ตัวหมดแล้วนะคะ รอรับเงิน <laughs> อีกก้อนใหญ่นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเก่าปีหน้าเลยนะคะ บทสรุปของคุณนะคะ เป็นราชินีเหรียญมาพร้อมกับ You are safe นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ธุรกิจที่คุณทำเนี่ยน่าจะโอเคอะค่ะ โปร่งใสนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็ ไม่มีใครที่จะเข้ามาแล้วทำให้แบบว่า ทำให้ธุรกิจของคุณเสียหายได้ หรือตัวคุณเนี่ยมีชื่อเสียงเสื่อมเสียได้ you are safe นะคะ ตรงนี้ ได้เงินนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่นะ ความรักเป็นยังไงนะ ความรักดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ถึงจะมีปัญหา มีมือที่สามมีอะไรเข้ามา แต่ว่าท้ายที่สุดจัดการได้นะคะ กลับมาเป็นราชินีเหรียญ คือคุณเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมดูแลเขานะ เป็นเมจิกเชียนตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะนั้นจัดการกับปัญหามือที่3หรืออะไรตรงนี้เข้ามาได้ แล้วก็ร่วมกันทำงานสร้างฐานะนะคะ ให้กับครอบครัวได้อย่างดีเลยนะคะ คนโสดเป็นยังไง คนโสดมี1ถ้วยนะคะ คนโสดมี10เหรียญ ขอดูให้กับคนโสดอีกนิดนึงนะคะ คนโสดความรักนะคะ เป็น1ถ้วยนะคะ ขอขยาย1ถ้วยตรงนี้นะคะ มีโอกาสพบรักใช่ไหมนะคะ ขอดูนิดนึง มี9ดาบขึ้นมานะคะ มี2ไม้เท้า มี7ไม้เท้านะคะ คุณน่าจะพบรักกับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะ อยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ได้นะคะ เป็น2ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แต่ว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอะไรบางอย่าง ปัญหาเรื่องระยะทางหรือว่า ความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับว่าต้องค่อนข้างที่จะพยายามติดต่อพยายามแบบว่าพูดคุยหรือสร้างความเข้าใจกันนะคะ อาจจะแบบเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างแบบ เหนื่อยกันเหมือนกันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ อาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ แล้วบทสรุปความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร บทสรุปความรักของคนโสดนะคะ ขึ้นมาเป็น1ถ้วยแล้ว มี Strength นะคะ มี Judgment ค่ะ มี7ดาบ เหมือนกับว่าตรงนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างนะ คนโสดนะ อาจจะต้องแอบสืบประวัติแอบอะไรนะ เหมือนว่าตรงนี้เขาแอบมาคบกับคุณหรือเปล่านะคะ ต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ The Moon เข้ามาในพลังงานหลักตรงนี้ด้วยนะคะ สืบประวัติเขาให้ดีนะคะว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโสดจริงนะคะ คุณจะสามารถทำให้เขาเนี่ย คือคล้ายๆมาหลงรักนะคะ มาเข้าใจคุณได้นะคะ มีความมั่นคงกับความรักในครั้งนี้ได้นะ ปราบสิงโตที่ดื้อๆได้อยู่หมัดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่แห่งโชคชะตานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเคลียร์ได้เขาโสดจริงนะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ โชคชะตาจะพาเขาให้มาพบกับคุณด้วยนะคะ Judgment ตรงนี้นะ มีโอกาสที่ได้ศึกษาดูใจกันนะคะ แต่ต้องระวังนะ โสดจริงไหมนะคะ หรือถ้ายังโสดไม่จริงนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะคะ ต้องดูให้ดีนะ มาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ มีคู่โอเคหมดแล้วนะคะ มีคู่อาจารย์ไม่ต้องดูนะ มีคู่ช่วยกันสร้างฐานะนะ ไปเดินสายทำบุญด้วยกันหรืออะไรนะคะ มีคู่ความรักแบบจัดการได้นะคะ ถึงจะมีมือที่3เข้ามาก้อมแก้มมาเกาะแกะอะไรก็จัดการเอาอยู่นะ <laughs> จบด้วยราชินีเหรียญนะคะ มีอำนาจนะคะ ในการที่จะควบคุมนะคะ หรือว่าการตัดสินใจในเรื่องในครอบครัวนะ ค่อนข้างดีนะคะ อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง โอ Hermit ไพ่ฤาษีขึ้นมานะคะ ไพ่ของ8ไม้เท้าขออีก1ใบค่ะ Devil ความรักของคุณเนี่ย มันยังเปิดเผยไม่ได้ มันยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมนะ ในเรื่องของศีลธรรมหรืออะไรอาจจะเป็นรักซ้อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความพยายาม เข้าไปหาเขา เข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมันยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาว่ายังค่อนข้างเมินเฉยกับคุณอยู่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นฤาษีตรงนี้นะคะ แต่ว่า ในความ passion ความเสน่หาที่มีต่อกันเนี่ย มันก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะ มันก็ยังทำให้ตัดกันไม่ขาดนะคะ อ่ะ ตัดกันไม่ขาดอยู่นะคะ มี Devil เข้ามา อาจจะเป็นลักษณะรักซ้อนหรืออะไรตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแล้วจะ มีบทสรุปเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้อย่างไรนะคะ อัศวินไม้เท้า สี่ถ้วยค่ะ 7เหรียญนะคะ เหมือนกับว่ายังน่าจะ มีความพยายามที่จะแก้ปัญหานะคะ เป็นอัศวินไม้เท้าเข้ามาพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ แต่ว่ามันก็ยังแก้ได้น้อยนะคะ มันก็ยังแบบไม่เป็นที่พึงพอใจอยู่ดีนะคะ แล้วบทสรุปก็เหมือนกับว่าเหมือน ก็ยังเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มันนิ่งๆอยู่ นะคะ มันนิ่งๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ลงหรือมันก็แบบไม่ได้ดีขึ้นหรืออะไรอะนะคะ มันแบบไปเรื่อยๆอะ <laughs> นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ความไม่ ที่ไม่ชัดเจนในตรงนี้นะคะ โอเคนะ วันนั้น <laughs> ต้องรอลุ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน ดวงรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องสุขภาพนะ สุขภาพก็อาจจะมีผ่าตัดเจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้างก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูแลพักผ่อนนะคะ อย่าทำงานหนักมาก อย่าเครียดเยอะนะคะ มีเดอะมูนเข้ามาก็อย่าใส่ใจกับคำพูดลบๆของคนบางคนนะคะ มันจะทำให้บั่นทอนกำลังใจ บั่นทอนพลังบวกในการที่เราจะไป เพิ่มพลังในการแก้ไขปัญหาในการสู้ชีวิตของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คิดบวกนะคะ อย่าไปรับพลังบวกจากคนอื่น อยู่ใกล้กับคนคิดบวกดีกว่าอยู่ใกล้กับคนคิดลบนะคะ คิดลบแล้วทำให้เรารู้สึกไร้ค่าสิ้นหวังนะคะ ไปรับพลังลบๆ ไปรับขยะในใจจากคนนู้นมานะคะ มันก็ไม่ไหวเนาะ เหมือนเราเข้าไปอยู่กับ แหล่งที่เขาเอาขยะมาทิ้งอะ <laughs> นะคะ ถ้าเขาคิดลบมากๆนะคะ เขาไม่ต่างอะไรกับคนที่เก็บขยะไว้ในตัวในใจเขาเยอะแยะมากมายนะคะ ใครเข้ามาอ่ะเอาขยะไปเอาขยะไป <laughs> นะคะ เพราะนั้นมันได้รับพลังลบๆนะคะ อยู่ใกล้กับคนคิดบวกดีกว่านะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาววันอังคารดีกว่า ดูว่าจะมีการให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ แต่เรื่องการงานเรื่องการเงินดีนะคะ ตรงนี้นะ ความรักอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ Infinite Blessing นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ น่าจะมาจากเนี่ยแหละ สี่ไม้เท้าในเรื่องของงานการทำธุรกิจหรือการได้ไปศึกษาต่อในสถานที่ที่ดีนะคะ ใครที่เลือกมหาลัยที่มีชื่อเสียงหรือที่เราอยากได้ไว้นะคะ ก็น่าจะสมใจปรารถนานะคะ Catch your breath นะคะ มีสมาธินะคะ ตั้งสติให้ได้นะคะ เวลาที่เกิดปัญหาหรือเรื่องอะไรเข้ามานะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ Let love be your beacon นะคะ ทำความรักให้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ อย่าให้มันเป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากนะคะ หมั่นดูแล หมั่นบอกรักกันนะคะ เติมความรักทุกวันนะคะ อย่าไปกลัวว่าเขาจะนอกใจหรือจะอะไรนะคะ ให้พลังบวกให้สิ่งดีๆ ความห่วงใยซึ่งกันและกันนะ แล้วความรักก็จะดีเองนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งชุดค่ะ สำหรับชาววันอังคาร ขอดูหน่อยสิ Time to go อาจจะถึงเวลาต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือ อาจารย์ไม่แน่ใจนะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนบางคนอาจจะลักษณะว่าขอ move on ก็ได้นะคะ เพราะว่า ความรักมันดูนิ่งเหลือเกิน <laughs> นะคะ มันไปไหนไม่ได้บางคนอาจจะอึดอัดหรือเปล่านะคะ หยิ่นนะคะ พลังของความอ่อนโยน พลังของความอ่อนหวานนะคะ ความใจเย็น ความละเอียดอ่อนนะคะ เพิ่มพลังตรงนี้ในตัวของชาววันอังคารนะคะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย มีเขาเรียกว่าความละเอียดรอบคอบในการแก้ปัญหานะคะ มีความเข้าใจคนอื่นๆนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เราจะได้เป็นคนที่ดูแบบอ่อนโยนลงนะคะ Chaos and Conflict นะ มันอาจจะเจอช่วงเวลาอะไรที่มันเป็นความสับสนนะ ตรงนี้เข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าต้องพยายามนะคะ ในการที่จะตั้งสติแล้วก็คิดบวกนะคะ อย่างที่ไพ่ได้แนะนำเนี่ย แล้วคุณจะผ่านปัญหาต่างๆตรงนี้ลงมาได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณชาววันอังคารมากๆนะคะ ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอดูพลัง ชุดไหนดีนะ ขอดูพลังอีกนิดนึงนะคะ แถมให้อีกชุดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าในเรื่องของ คำแนะนำต่างๆจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ Letting go มันมีอะไรที่คุณจะแบบ จะได้ไปต่อหรือว่าแบบ มันมีเรื่องราวอะไรอะนะคะ ที่จะทำให้แบบนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ตรงนี้นะ เป็นเรื่องราวที่สวยงามนะคะ ดูจากไพ่นะคะ การแยกจากพ่อแม่ไปเรียนต่อที่อื่นนะคะ หรือว่าการโยกย้ายที่ทำงานนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้บอกนะ โยกไปกินตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิม ก้าวหน้ากว่าเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ Celebration นะคะ เป็นช่วงเวลาการเฉลิมฉลองความสำเร็จ นะคะ ขึ้นมาพร้อมกันแสดงว่าในปีหน้านี้เหมือนชาววันอังคารจะต้องมีเรื่องอะไรที่คุณทำแล้วสำเร็จอ่ะ อาจจะเป็นการเรียนการงานการเงินนะคะ ตรงนี้นะ หรือว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของอย่างที่อาจารย์บอกคนมีคู่นะ ได้แต่งงานตั้งแต่ต้นปีนะคะ Cheer up สร้างกำลังใจให้กับตนเองนะคะ อย่าท้อนะ มันเป็นปีที่มันมีปัญหาเข้ามา แต่ว่าทุกปัญหาเนี่ยคุณจะแก้ได้นะ พอแก้ได้แล้วยิ่งจะเพิ่มความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ สร้างกำลังใจให้กับตนเอง ส่งพลังใจให้กับตนเองนะคะ คิดบวกสร้างพลังบวกนะคะ แล้วก็ส่งพลังบวกให้คนรอบข้างด้วย ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คนที่อยู่ใกล้คุณก็จะมีความสุขไปกับคุณด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วขอให้โชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ ตลอดปี 2564 นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ